มีมีเฝ้าทรัพย์อีกที่หนึ่งใช่ไหมมีผู้เฒ่าอยู่คนหนึ่งก็เขาก็แบบหลงป่าไงลูกพี่แล้วก็เข้าไปปุ๊บ
อืม
เขาก็แบบไปเจอโอ้เยอะแยะเลยแล้วก็ผู้หญิงเยอะแยะเลยอ่าอะไรแบบเนี้ยกำลังกำลังทอแบบจีวรทองอยู่ จีวรทอง
อ่า
อ่าเขาเขาก็ถามว่าเออจีวรอันนี้แบบเออจะเอาทำอะไรก็แบบว่าจะเอาถวายพระพุทธเจ้าที่องค์ที่ห้า
อืม
อันนี้อันนี้อันนี้เป็นกันเล่านะเขาบอกว่าเป็นความจริงอะนะครับก็แบบว่าอ่าตอนนั้นเขาก็บอกเออขอโทษทีนะพอดีว่าไม่รู้ว่าที่นี่ที่ไหนอะไรแบบเนี้ยแล้วทีนี้อ่าผู้นำอ่ะ
อืม อืม
อ่าที่ว่าที่ว่าผีเฝ้าทรัพย์อ่ะสวยสวยอืมเดี๋ยวทีนี้ก็บอกว่าลุงลุงมาทำอะไรอ๋อก็หลานเอ้ยลุงก็ไม่รู้ว่าเข้ามาตรงนี้ได้ยังไงก็แบบว่าหาทางออกไม่เจอเนี่ยอืมเดี๋ยวทีนี้ก็นั่งคุยกันตกลงกันอ๋อลุงแบบว่าถามชีวิตอะไรแบบนี้เออลุงก็ลำบากอะไรแบบเนี้ยอ๋อท่านั้นลุงลุงอ่าเอาไปเลยกับมือหนึ่งกับมือหนึ่งนะลุงอ่ากับมือหนึ่งนะอ่าห้ามเอาเกินกว่ากับมือหนึ่ง
อืม
อืม
อ่าต้องแบบว่าคำไหนคำนั้นอ่ะ
อืม อืม
อืม
ลุงก็บอกว่าได้ได้ได้เออขอบคุณมากนะก็เอาไปกับมือหนึ่ง
ทองคำ
อืมทองคำ กับมือหนึ่ง
อืม
กำที่แบบไหวที่สุดอะลุงพี่เออลุงก็ไม่มีอะไรมาให้เพราะว่ามี อะไรนะกระปุกที่ว่าใส่ปุ่นนะครับใส่ปุ่นกินหมากเนี่ย
อ่าสมัยก่อน
อ่าอ่าสมัยก่อนก็แบบว่ากระปุกนั้นเนี่ยเป็นเป็นทองเหลือง
เออ
อ่าเป็นทองเหลืองแท้ๆอ่าทำมาจากทองเหลืองก็เลยให้เป็นของขวัญไว้นะอะไรแบบเนี้ยอ่า
แม่ ลุงนี่คุ้มเลย
อ่า
เอากำทองกำหนึ่ง
ใช่
กับแลกกับกระปุกทองเหลืองโอ้ยกี่บาทเนี่ยทองเหลืองเนี่ย
ใช่ ใช่ แล้วทีนี้ก็แบบว่าเขาก็ออกไป
อ่า
เอ่อก่อนจะพ้นจากปากถ้ำเอ่อผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าลุงสามารถปีหนึ่งอ่ะเอ่อกลับมาเอาได้ครั้งหนึ่งนะ
ครับ โอ้โห option ดี
โอ ย
ใช่ เขาก็แบบว่า
ทำไม ผีที่นี่ดีใจดีจัง
เยอะนะลูกพี่ที่พม่า
option ดีนะ
อืมเดี๋ยวทีนี้เขาก็กลับไปปีหน้าเขาก็มาเอาอีกกำหนึ่งอ่ะแล้วเอ่อได้ไปผ่านไปหลายๆปีแล้วทีนี้ก็แบบ ครอบครัวกับภรรยารู้
อ่า
รู้ว่า เฮ้ย ไปเอาทองมาได้ทองอะไรแบบนี้
อืม
ถึงแล้ว
แล้วทำไม
เอามาน้อย
คุณถึงโง่อ่ะเออทำไม
เออ
โอ้โห
แบบ เออทำไมแล้วทำไมไม่ไม่ไปเอาแบบ
เยอะกว่านี้
เออเยอะกว่านี้แล้วทีนี้ทำไมไม่เอาแบบแบบไปหลายๆรอบล่ะผู้เฒ่าคนนี้ก็แบบฟังแล้วอาจจะแบบว่า
คล้อยตาม
อืม
ไหม
เชื่อครอบครัว
นะ
เจ้าก็พอแล้วไปตามแล้วทีนี้ไม่ถึงปีไงแล้วกลับไปแล้วจะจะไปเอาแต่เข้าได้นะ
ใช่ไหม เออ
เอาได้
เข้าไปได้แล้วทีนี้ผู้หญิงคนนั้นก็ถามว่าลุงทำไมไม่รักษาคำพูด
อืม
ตอนนี้มันยังไม่ถึงปีเลยอ่าเขาก็บอกนะเขาก็บอกว่าเออเออแบบว่า
อืม
ครอบครัวเหรอ
ครอบครัวหรือว่าเออภรรยาหรือการลูกละเออลูกอะไรแบบเนี้ยเอออย่างเนี้ยไม่ได้ลุงเพราะว่าพวกหนูต้องต้องรักษาคำพูด
อืม อืม
อืม
ถ้านั้นลุงก็ไม่ต้องกลับแล้วแหละ
อุ้ย
ต้องเฝ้าอยู่ที่นั่นต่อ
ก็เป็นคนเฝ้าต่อ
ไม่ต้องกลับแล้วแหละ
ไม่ต้องกลับแล้วแหละ
นึกว่า นึกว่าลุงกลับไปเถอะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช
เพราะว่าเขาอ่ะต้องแบบว่าพูดคำไหนคำนั้น
่ โอ้โหไม่ให้โอกาสเลยอ่ะ
เออ ตายแล้ว ลุงช็อตเลยช็อกเลย
<laughs> งั้นก็ไม่ต้องกลับ
ตาย